สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้กับตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดค่ะ อาทิตย์หน้าค่ะ ปีใหม่แล้วค่ะ ตลาดก็จะวายแล้ว งัวควายบ่หลายปานใดค่ะมื้อนี้ มีเล็กน้อยเท่านั้น ไม่เยอะ
แม่มันก็สามสิบลูกมันก็สิบห้า
ตัวใดสี่หมื่นห้า
ห้อยห้อยสิบสิบเจ็ดอยู่
ตัวนี้บ่
นี่
เป็นโคมนี้บ่คะ โคมนี้เท่าไหร่
สี่หมื่นหก
สี่หมื่นหกอ้าวลูกลูกสาวลูกชาย
ใช่
ลูกชาย ลูกชายลูกชาย ลุกมาลุกมา
แม่ก็ท้องแล้วแม่ก็ท้อง
แม่กระท้องเหรอ
เออเนี่ย
สี่หมื่นหก
สี่หก
สี่สิบหกว่าซะ
โอ้ยลืมบอกให้ทายงัวใหญ่ให้น้องหัน
ไม่ใช่คะ
งัวใหญ่นั่นนะ
ใส่
ผมนี่ก็ห้าหมื่นไป
ทายแล้วค่ะ
ได้แล้วบ่
จ้า สี่หมื่นหก โคมนี้สี่หมื่นหก โคมนั่นเลยคะ ห้าหมื่นสี่ สี่หมื่นหก ห้าหมื่นสี่
แม่มันใกล้จะคลอดแล้วตัวนี้
อืม
แม่ก็สิคอแล้วตัวนะ
เล็งๆเนี่ย
ห้าหมื่นสี่โอ้ยกินนมอยู่พอดี กินนมอยู่ สนใจทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ในห้อยสายันค่ะ ศูนย์หนึ่ง
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่แปด
สี่สี่แปด
หกเก้าแปดศูนย์
หกเก้าแปดศูนย์อืมยังเบอร์เก่าอยู่เนาะ ปีใหม่แล้วก็ยังเบอร์ใช้เบอร์เก่า
อ๋ออะไร
สนใจก็ทักมาได้ค่ะ สอบถามราคาได้ค่ะ ต่อรองได้นะคะ ที่นายฮ้อยสายันนะคะ ผู้เดียวลูกยังกินนมอยู่ผู้เดียว สองโคมนะคะ ตัวนี้เด๋ ตัวนี้กระแมนบ่
ก็
ตัวนี้กำลังจะท้อง โอ้กำลังจะคลอด กำลังจะคลอดแล้ว สี่หมื่นหกนี่กำลังจะคลอดสองตัวกับลูกสามในท้อง เจ้าของก็ไปใส่ละ เจ้าของก็เตรียมเมื่อละบ่ เตรียมเมื่อละบ่เจ้าของ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า พบพ้อกันใหม่ค่ะ วันจันทร์ค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ ปีใหม่เนาะค่ะ เจอกันค่ะ พบพ้อกันค่ะ ปีนี้ก็ขอให้โชคดี โชค โชคดีร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า
เออบอสให้มันมาจ่ายให้เจ้ามาจ่ายเลยเด้อเจ้ามาจ่ายให้ค่อยวันนี้ มันมันจะบวกที่ไร บอกจะเวียนหันจะจ่ายค่อยมาลด โยมโยมบัวบอกไปหันโยมบอกไป